ปล่อยมาแล้วตอนที่คนไม่กลัวมันก็ไม่ทำอะไรพอเราเดินเข้าไปเราก็เดินไปเฉยๆเนี่ยมันกระโดดเกาะไง
คือตอนแรกเราไม่กลัวใช่ป่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวแล้วพอมันกระโดดเกาะเนี่ยครับก็สะบัดอย่างเงี้ยตั้งแต่นั้นมาแล้วแบบขยงเลยอ่ะ
เก่งเนาะกล้าเข้าไป
น่ากลัวมากแล้วอย่างนี้กลัวไหมอ่ะ
กลัวเหรอกลัวเหรอ
อะไร
นางกลัวจิ้งจก
ก็ถามอ่ะ
นางกลัวจิ้งจก
มันก็ถามเองว่ากลัวไหมจิ้งจอกนี้เอ้า
โทรสงสารสาขอโทษสาไม่เอาขอโทษนะขอโทษนะ
กลัวขอโทษขอโทษ ของปลอม ของปลอม ของปลอม
ขอโทษขอโทษจริงๆ
อย่าเล่นได้ไหมปวดท้องน้อย
แก
อ๋อเขากลัวจิ้งจก
ทำไมสากลัวจิ้งจกเพราะอะไร
อ่ะเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วมา come on back come back
ข้ามแบบไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว กลัวจริงๆใช่ไหมกลัวจิ้งจกอย่างแรงใช่ปะไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เก็บแล้วเก็บแล้วไม่แกล้งไม่แกล้ง
ไม่แกล้งแล้วกลัว
ปอด
อุ้ยแต่เวลาคนเขากลัวกลัวจริง
ตับเต้นไปหมดแล้วนะตอนนี้
ของปลอมก็กลัวเหรอของปลอมก็กลัวเก็บแล้วเก็บแล้วไม่แกล้งกลัวมากอันนั้นกลัวตุ๊กแกแล้วงูเลยได้ข่าวว่ากลัวงู
ของปลอมมาของปลอมก็กลัว
งูก็กลัวครับ
เอ
ไม่ก้ล้าไปถ่ายละครเขาก็ต้องใช้
ย
stand-in นะครับเพราะว่า
ตกใจนะ
ไม่โทษนะตกใจนึกว่าอะไรรู้ไหม
จะตาย นึกว่าอะไร
นึกว่าคนตกมาตาย ของปลอมของปลอมก็กลัวเหรอ
ไม่เอาอย่างนี้
นี่มันหนักมากถ้าลงมาฟาดคอนี่
ไม่ใช่คือเข้าใจไหมถ้าเป็นภาพช้าแว็บแรกอะมันไม่ได้รู้ว่าเป็นของปลอมอะ เฮ้ยเวลาบอกก็เชื่อกันหน่อยสิวะ
เฮ้ยนี่